สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายพินจะมานำเสนอ เสนอบอนอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะให้เพื่อนๆดูไว้จ้ะรู้ไว้เนาะ ว่า อันนี้บอนชื่อองคุลิมานนะจ๊ะ บอนสองต้นนี่คือบอนตัวเดียวต้นกอเดียวกันนะจ๊ะเนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆมองอาจจะคนละทางกันเลยเนาะ คนละงานกันเลย เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนเจ้านายสูงแบบอันนี้เหมือนเหมือนแบบดูดีมีราคาเลยนะ แต่นี้ดูยังไงไม่รู้ไม่น่าจะเชื่อว่าเป็นองคุลิมานอันนี้องคุลิมานแบบเบบีเบบีนะจ๊ะ ยายพินซื้อหัวองคุลิมานมาสองหัวจ้ะ หัวใหญ่นะหัวหนึ่งแล้วมีหัวเล็กติดมาหัวหนึ่ง เนาะ แล้วตอนนี้หัวเนี้ยยายพินผ่าไว้จ้ะองคุลิมานเนี่ยนะ เนี่ย สวยมาก แล้วยีนี้หัวมันเล็กจัดจ้ะ หัวมันเล็กจัดยายพินก็เลยไม่ได้ผ่าก็เอาใส่กระป๋องวางไว้ ข้างๆกันนั่นแหละแล้วตอนนี้พอดีได้ฝนเนาะ ได้ฝนมั่งน้ำมั่งอะไรมั่งเขาก็เลยขึ้นมาเนี่ย เพื่อนๆดูนะความสวยของเขาเนี่ย ไม่ได้ด้อยไปฝักใครเลยเนาะองคุลิมานจ้ะ สวยจริงจ้ะ เพียงแต่ยายพินจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าบอนผ่าหัวกับ บอนที่ไม่ได้ผ่าเพราะจากที่ขึ้นมาจากหัวเลยอะ่ะ แล้วเขาไม่ได้แบ่งไปทางไหนเลยนะสีสันเขาจะผิดกันลิบลับเลยเห็นไหม สวยจริงเห็นไหม สวยแบบคนละทางกันเลยจ้ะ แล้วก็ ยายพินมีคนถามมาหลายคนแล้วว่าระหว่างเลี้ยงบอน บอนเลี้ยงในน้ำกับเลี้ยงบนแห้งเนี่ยเหมือนกันไหม มีคนถามยายพินมาหลายคนแล้วโอ้บอนยายพินทำแอ่งเลี้ยงบอนบางคนบอกว่าโอ้ไม่ต้องมีแอ่งน้ำก็ได้เลี้ยงข้างล่างก็ได้ ได้ทั้งสองอย่างจ้ะ เหมือนกันจ้ะ ใกล้เคียงกันแต่ว่า ถ้าเลี้ยงในน้ำบอนจะสูงและสมบูรณ์กว่าจ้ะ ถามว่ารู้ได้ยังไงรู้ได้ยังไง ก็คือเนี่ย บอนนี้เนี่ยมันยายพินเอามาจากที่เดียวกันเนาะ เนี่ยอึ๊บ ต้นนี้ยายพินเลี้ยงไว้ในน้ำแล้วกระถางใหญ่กว่า เนี่ยจ้ะ นี่นะ บอนเอามาพร้อมกันนะเลี้ยงในน้ำกระถางใหญ่กว่า หมายความว่าเขาได้ปุ๋ยเยอะดินเยอะปุ๋ยเยอะเขาโตสมบูรณ์นี่นี่ยายพินเพิ่งเอาขึ้นมาจากน้ำนะ เพื่อจะมาให้เพื่อนๆดู แล้วอันนี้นี่ อันนี้เนี่ยเนี่ยต้นนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยยายพินเอื้อมหยิบมาให้ดีกว่า ไม่ได้หยิบมาไม่ได้เตรียมไฟ และอันเนี้ย ยายพินเลี้ยงบนแห้งรดน้ำบ้างไม่ได้รดน้ำบ้าง แต่ก็ส่วนใหญ่จะลดอะเนาะ ถ้ารดน้ำเช้าเย็นแล้วเขาก็จะดีในนี้ยายพินบางทีก็วันไหนว่างก็รดวันไหนไม่ว่างบางทีก็ไม่ได้รดนะ เขาก็งามจ้ะ งามแต่เขามีหน่อนะ เนี่ยเห็นไหม เขาแตกหน่อมาละ เขาแตกหน่อเขามีหัวจ้ะอันเนี้ยเขาแตกหน่อเขามีหัว ดู เขาแตกหน่อเขามีหัวแต่ แต่อะไรรู้ไหมเนี่ยดูดินเนี่ย ดูรากเนี่ย ระบบรากเขานะ บอนนี่ขยายพร้อมกันนะจ๊ะสองกระถางเนี่ยบอนขยายพร้อมกันเลยจ้ะ ได้มาพร้อมกัน และอีนี้ ระบบรากไม่มี นี่ระบบรากไม่เท่าไหร่ แต่ต้นเนี่ยเพียบเลยเห็นไหม แต่อีนี้เนี่ย ดูระบบราก และ ต้นเนี่ยหน่อออกแล้วเนี่ย อีนี้สร้างใบสร้างต้นแต่อีนี้สร้างด้านล่าง อีนี้ปุ๋ยมันจะน้อยกว่าจ้ะเพราะกระถางมันเล็กกว่ากันเยอะ นี่ถามว่า บอนเลี้ยงในน้ำกับบนแห้งเนี่ยต่างกันไหม ต่างว่าต่างกันอยู่จ้ะความสมบูรณ์ของน้ำอ่ะนะ แต่ว่ายายพินว่าอันนั้นนะไม่มันก็ตะเกยนี่อยู่พูดพูดยังไงดีล่ะ น้ำก็มีส่วนประกอบเหมือนกันจ้ะระหว่างถ้าเกิดเราลดน้ำชุ่มๆเหมือนกันกับแช่ในน้ำเนี่ย มันคุณภาพมันก็ใกล้เคียงกันจ้ะแต่ ยายพินว่ามันอยู่ที่ดินมากกว่าจ้ะ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของดินอยู่ที่ปุ๋ย เพราะว่าถ้ามีปุ๋ยเยอะมีดินเยอะก็ต้องมีปุ๋ยเยอะใช่ไหมเนี่ย ความสมบูรณ์เขาก็เลยได้เยอะกว่าต้นใหญ่กว่า อ่ะเก็บที่เดิม เนาะ นี่ ก็ทำให้ยายพินได้แนวคิดมาใหม่จ้ะว่า พอบอนเนี่ยถ้ามันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเราต้องเปลี่ยนกระถางให้มันแบบให้อาหารพอให้เขากินนะจ๊ะ ถ้าบอนใหญ่แล้วกระถางเล็กเนี่ย เขาก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่จ้ะเขาก็สร้างแต่ใบแต่อะไรเรื่อยเฉย ความสมบูรณ์ของต้นก็ไม่ค่อยมี เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเมื่อวานเนี่ยยายพินไปวันก่อนเนี่ยยายพินไปแบ่งบอนเข้ามาบอนในตู้เนี่ยจ้ะ เขาเลี้ยงในตู้นะเห็นไหม ก็ยาว สร้างแต่ต้น แต่เขาไม่สามารถจะแบบเวลานั่นหน่อยเนี่ยกิ่งอ่อนปะแปะปะแปะหมดเลยไม่เหมือนบอนข้างนอกจ้ะ ถ้าบอนข้างนอกอะเขาสามารถยืนด้วยตัวเองโดยที่ว่าไม่ต้องมีไม้ค้ำไม่ต้องมีอะไรได้แล้วเนี่ยค้ำแต่ใหม่ๆเนี่ยของยายพินเนี่ยเห็นไหม ที่ยายพินแยกทีแรกแล้วยายพินก็ค้ำค้ำไว้พอเขาได้สักอาทิตย์หนึ่งไปแล้วเนี่ย เขาไม่ต้องสามารถใช้ไม้ค้ำแล้วเขายืนอยู่ได้ตัวเขาเองแล้วจ้ะ ตอนแรกยายพินต้องค้ำค้ำไม่ค้ำแล้วเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะหมดเลยเนี่ย ถึงบอกบอนน่ะถ้าเราไม่ได้เลี้ยงในตู้เนี่ยเลี้ยงกับดินธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วเรารดน้ำได้แล้วดินพออาหารพอเขาแล้วเนี่ย เราไม่ต้องใส่ตู้เลยจ้ะเขาอยู่ได้อย่างสบายและสวยงามบอนนี่เพิ่งมาเมื่อวันไหนเองสามประมาณสามอาทิตย์เนาะที่มาอยู่กับยายพินเนี่ย เห็นไหม มาดูความความสมบูรณ์นะถ้าเขาได้ความสมบูรณ์ของดินปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆคงจำได้เนาะที่ที่ยายพินแยกทีแรกเลยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะหลิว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 อย่างเงี้ย พอแยกไปเป็นกระถางใหญ่ปุ๊บเห็นไหมเพื่อนๆดูนะ เนี่ย พอพอเขามีอาหารพอปุ๊บเนี่ยดูเขาแตกเนี่ย เขาสามารถแตกใบแล้วทำสะโพกใหญ่ขึ้นมาอีกอะไรอีกเห็นไหมเพื่อนๆดูนะ ลักษณะทรงเขา เพื่อนๆดูได้เลยจ้ะ ดินเนี่ยมีส่วนสำคัญมากกว่าอย่างอื่นจ้ะยายพินว่านะดินเนี่ยปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยในดิน ปุ๋ยในดินนี่ไม่ได้หมายถึงว่าว่าปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะปุ๋ยก็คือว่าอาหารในเนี่ยในดินเนี่ย ที่ที่เราหมักหมักกันเนี่ย พวกใบพืชใบอะไรเศษขี้นู่นขี้นี่แต่ยายพินใส่ปุ๋ยออสโมโคสบ้างนะ แต่ช่วงนี้หมดก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่จ้ะ เนี่ย พินก็อยากให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่า แค่สองอาทิตย์แต่เวลาสองอาทิตย์เนี่ยสองสามอาทิตย์เนี่ย อะไรอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยจ้ะสำหรับการเลี้ยงบอนสีนะ เพื่อนๆดูนะ อย่างที่ยายพินบอกอะจ้ะบอนเลี้ยงเราเราเลี้ยงบอนเราเลี้ยงเขาดี เราก็ขายเขาได้มีราคาเราก็มีตังค์ซื้อข้าวกินจ้ะ บอนเลี้ยงเราเราเลี้ยงบอน ดูเพื่อนๆดูนะ ความงามของเขาเนี่ย ถ้าเพื่อนๆตามคลิปยายพินยายพินแยกอยู่แค่กี่วันเองเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ดูสีสันโอ้โหเนี่ยดูรากเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย บอกบางคนบอกไม่มีตู้ซื้อไปก็ตายเลี้ยงบอนซื้อไปยังไงก็ตายเลี้ยงไม่รอด ขอแค่เพื่อนๆใส่ใจเขาสักนิดนึงอ่ะอีกสักนิดนึง เข้าใจว่าเราใส่ใจอยู่แล้วแต่เราเพิ่มไปอีกสักนิดนึงอ่ะ เขาจะสวยเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยเนี่ยดูเนี่ย จากใบเล็กๆเรียวๆปุ๊บเนี่ย พอเขาได้อาหารดีดินดีน้ำดีดินดีน้ำดีปุ๊บเนี่ย ดูเขาใหญ่ขึ้นเนาะ ยายพินยังตกกระจายความงามของเขาเลยเนี่ย ใช้เวลาแค่ไม่นานเองนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ยายพินชอบใจแต่รากเขารากเขาเดินเนี่ยโอ้โหเห็นรากแล้วตกกระจายเลย ระบบรากเขา ถ้าระบบรากดีอะไรก็ดีจ้ะต้นไม้อ่ะ เหมือนคนแหละ ระบบรากฐานขาเข่าดีขาดีเข่าดีก็ทำให้เราแข็งแรงจ้ะ แล้วพอเราแข็งแรงปุ๊บเนี่ยดูเขาแข็งแรงปุ๊บดูเม็ดสีเนี่ย มีคนถามทำไมบอนยายพินสวยจัง สีแจ่มจังก็ยายพินก็เลี้ยงตากแดดอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราเลี้ยงตากแดดอย่างเงี้ยสีเขาจะแจ่มจ้ะเลี้ยงแบบให้เขาอยู่เนี่ย อากาศอย่างเงี้ย ไหม ไหมจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า ดูราก บอนยายพินแต่ละต้นในรากโอ้โห ส่องดูได้เลยเนี่ย เท้ากาบมะพร้าวรองนะ ทุกต้นจ้ะ เอากาบมะพร้าวรองรากรองข้างล่างนะให้ดินมันโหล่งอ่ะแล้วเขาก็จะ รากเขาก็จะช้อนออกไปหากินข้างล่างได้เนี่ยเดี๋ยวยายพินฟ้ามให้ดูนะเนี่ย อันนี้คือหนุมานอะไรนะเนี่ยยายพินก็ยังไม่แน่ใจจ้ะ เราก็มาคุยกันเนาะ ทุกคนอย่ารำคาญยายพินนะจ๊ะ เพียงแค่อยากจะบอกจากทุกคนบอกว่าเห็นยายพินเป็นเน็ตไอดอลอยากจะทำตามเลี้ยงตามเพื่อจะ อะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีบอนสวยๆอยากจะเลี้ยงเป็นอาชีพเนี่ยยายพินถึงบอกว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดจ้ะ คนเลี้ยงบอนบอนเลี้ยงคนจ้ะเนี่ย เดี๋ยวยายพินฟั่มให้ดูนะจ๊ะเนี่ย กับการที่เราใส่กาบมะพร้าวลงไปเนี่ยดูรากเนี่ย เพื่อนๆดูนะ มีแต่โคลายายพินลงคลิปไปว่าเอากาบมะพร้าวรองแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะดีทุกคนน่ะไม่เชื่อยายพินทุกคนก็กดไอ้นี้กดไม่ถูกใจให้ยายพินแล้วเนี่ยดูเนี่ย มันเป็นบทพิสูจน์ได้นะเนี่ย เรารู้ว่าเดี๋ยวมันผุเดี๋ยวมันก็นั่นน่ะแต่เราบอกว่าพอมันยุบปุ๊บเนี่ยพอใส่กาบมะพร้าวไปดินมันจะยุบเหลือแค่ครึ่งเดียวเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมจ๊ะ เพื่อนจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย เนี่ยมันจะยุบวาบไปอย่างเงี้ยนะพอมันยุบเราก็เปลี่ยนดินจ้ะแต่ว่าเราไม่ต้องรอถึงถึงว่าเปลี่ยนดินหลักเรานี่เลยพอยุบขนาดนี้ปุ๊บ ก็พอดีบอนเราเปลี่ยนกระถางได้จ้ะเนี่ยแล้วก็มาวางอย่างเงี้ยเราก็เติมดินลงไปก็ใช้ได้แล้วจ้ะเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย เห็นไหม ทุกวันนี้ยายพินก็เกาะบอนกินนะจ๊ะ ทำ YouTube ก็หวังเงินรายได้จาก YouTube บ้างอะไรบ้างเนี่ยก็เกาะบอนกินอยู่เนี่ย เนี่ยแค่นี้ใช้ได้แล้วจ้ะเนี่ย ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะจ๊ะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆจ้ะที่ติดตามรับชมยายพินมาตลอดให้กำลังใจกันมาตลอดจ้ะ